สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแทะโลม
Channel จ้า
ปีย่างอะ
บอยมะจังนะ
วันนี้ค่ะ หลังจากบุรุษติดต่อกันมาเยอะแยะ มันถึงคราวแล้ว
อืม
มันถึงคราวชะนีน้อยแล้วเพราะว่า
ถึงข้าวของเราแล้ว
ถึงคราวของเธอ เพราะว่าข้อมูลฉันน้อยมากต่ำเตี้ยเรียดีเหลือเกินสำหรับกลุ่มนี้เพราะ
อืม
ที่เรากำลังจะพูดกันวันนี้คือ
อืม
มะลิฮะ
ชื่อเพลง
นึกว่าชื่อวงตายใครทันวงมะลิ
ไม่ใช่ ฉันก็ทันนะพี่ออกอ่ะ <laughs> รู้เลยว่ะ
ก็จะไปอยู่ตามสี่แยกไฟแดงนิดหน่อย ว่าย วันนี้เรากำลังจะพูดถึงเพลงมะลิซึ่งเป็นเพลงจากวงเรียกว่าวงลูกเหรอวะ
อืม อืม มันเป็นวงน้องสาวอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ไหม
ใช่เขาเรียกว่าวงน้องสาว
มันเป็นวงน้องสาวของ BNK48 ซึ่งมีชื่อว่า
อืม BNK48 อืม CGM48
ย่อมาจากอะไร
ย่อมาจากเชียงใหม่นั่นแหละเชียงใหม่ภาษาอังกฤษอ่ะ CHAING
อ๋อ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 
แล้วก็ CGM ใช่ป่ะแล้วก็ใหม่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็คือเชียงใหม่
อ๋อที่เธอเคยบอกฉันว่า
อืม
ไม่ใช่บอกหรอกที่แว่วๆมาว่าลีนะ
อืม อืม
สมาชิกชาวญี่ปุ่นของ BNK48
ใช่
ที่เคยอยู่ BNK เนี่ยไปเป็น
อืม ชิไฮนินแล้วก็ผู้กัปตันที่เหมือนเชือปางอ่ะก็จะเป็นออมอืม
แล้วใครเป็นผู้จัดการใน BNK48
น่าจะเป็นครูปิ๋มที่แบบหน้าม้า
อ๋อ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 
จำได้ปะเออเวลามี announcer
ไม่รู้ฉันจำไม่ได้เพราะทุกอย่างรวบตึงอยู่ที่แคปเชอร์คนเดียวของ BNK กูงงมาก
เอา
คือแอปฉันรู้สึกว่าแอปแคปเชอร์กูเป็นทุกอย่างในสากลโลกเลย
อืม อืมเอาจริงๆอ่ะเราเองก็ไม่ได้แบบว่ารู้ลึกอะไรขนาดนั้นแต่เราแค่ชอบ
อื
อันนี้ก็คือเป็นสายแบบเรียลิตี้
ม อ่ะ
อะไรที่เป็นเรียลิตี้นี้ก็คือชอบหมด
ชอบหมด
รวมถึงไอดอลที่เป็นเรียลิตี้ด้วย
ใช่เพราะว่าก็มาจาก
อืม
Academy Fantasia น่ะคุณกา
อุ๊ย ก็คือรู้เลย
มันโบราณโบราณมากจริงๆเห็นบอกว่าความพิเศษของเพลงนี้คืออะไร
<laughs> มันเป็น original song ความ original song ก็คือเป็นเพลงที่ผลิตโดยกลุ่มของเขาเองที่ไม่ได้อิงจากการแปลภาษาจากเพลงญี่ปุ่นอืม
โลดมาอันนี้คือเพลงแรก
เป็นเพลงแรกแล้วก็เอาจริงๆนะถ้าเทียบกับ BNK อ่ะคือ BNK ไม่เคยมีซิงหลักไหนที่เป็นเพลงแบบ original จริงๆเลยยกเว้นเพลงประกอบภาพยนตร์ที่เราเคยเห็นที่แบบโดดดีดงอ่ะแต่นั้นเขาก็ไม่นับว่าเป็นซิงหลักอยู่ดี
อ๋อ อ๋อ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  อ๋อเสียเวลาล่ำเวลาพูดมากมายไปดูเริ่ม
อืม ไปดูจ้ะ นี่
โอ้ยกูร้องไห้อีกแกอะไรเนี่ย นางล่าเริงกูร้องไห้ทำไมวะโอ้ย เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเลยเอาตายค่ะน้ำตาไหล เดี๋ยวนะ
ออย
เดี๋ยวนะ
ฉันสารภาพว่าฉันไปฟังเพลงมาก่อนแล้วแต่ฉันยังไม่ได้ดู MV ฉันจริงๆอ่ะฉันก็แบบ มีความรู้สึกอย่างเงี้ยตั้งแต่
เธอรู้ไหม ฉันน้ำตาคลอตั้งแต่ท่อนบีอ่ะ
อืม อืม
ฉันงงมาก คือ
เดี๋ยวจะฮึบก่อนฮึบฮึบ ฮึบ
ตายค่ะไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเสียน้ำตาให้ชะนี คือ เราอะ
อืม
พอที่เธอบอกว่ามันคือใส่แว่น
อืม
มองอะไรไม่เห็น พอมันคือ original song
อืม
มันคือเพลงที่ถูกแต่งขึ้นมาในเวอร์ชันไทยเลย
อืม
โดยที่มันไม่ได้แปลง คือเพลงที่แปลง
อืม
BNK หรือ AKB หรืออะไรก็ตาม
อืม CGM
เราต้องเข้าใจก่อนเนาะว่าต้นฉบับเขาก็คือญี่ปุ่นคือ AKB48
อืม อืม อืมเอา
แน่นอนว่า original อ่ะเขาคือญี่ปุ่น
อืม
ดังนั้นเพลงทั้งหมดอ่ะ
อืม
ที่เราได้ฟังไม่ว่าจะคุกกี้เสียงทายไม่ว่าจะ
อืม
เพลงที่ฉันชอบเพลงอะไรเธอฉันชื่ออะไรวะ
365วันกับเครื่องบินกันหนาว
กับโอ้ อันนั้นก็น้ำตานองหน้าแต่ไม่เคย
อืม
react ให้ดูแค่นั้นเอง อะไรพวกเนี้ยเป็นเพลงที่เวอร์ชันต้นฉบับอะคือ
อืม
Original Song เขาคือเวอร์ชันของ Japanese version อยู่แล้ว
อืม อืมอืม
ดังนั้น ของเราอะมันคือเวอร์ชัน แปลงเพลงที่เอามาทำเป็นภาษาไทยคือ
อืม
เอาเนื้อหามาแปลเป็นภาษาไทยซึ่ง
อืม
มันปฏิเสธไม่ได้อย่าดราม่าใส่แม่นะลูกจะฟาดนะคะคือบางครั้งภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นอะมันไม่ได้ถูก
อืม อืม
ออกแบบมาให้บริบทของอัตลักษณ์ภาษาเนี่ยมันใกล้เคียงกันเช่น
อืม อืม
เพลงที่ท่อนเนื้อเพลงที่ลงด้วยลงสมมติลงด้วยใจ ของไทย ญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ไม่ว่าจะภาษาคันจิคาตาคานะหรืออะไรก็ตามไม่ได้ออกเสียงคำว่าใจหรือหัวใจอ่ะเป็นสระไออ่ะนึกออกไหมเขาก็จะออกเสียงเป็นแบบภาษาเขาด้วยอัตลักษณ์ภาษามันอาจจะทำให้เพลงแปลงหรือเพลงที่ถูกแปลเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอื่นๆอ่ะ
อืม อืม ใช่ อืม อืม
มันเกิดความไม่ smooth อ่ะมันเกิดความไม่สละสลวยในด้านของภาษา
อืม อืม
เพลง คือปกติลูกๆเด็กๆขา นึกอย่างนี้นะลูกเพลงก็เหมือนกลอน
อืม
ถ้าไม่คล้องจองไม่สัมผัสนอกไม่สัมผัสในมันยากที่จะดึงอารมณ์เราอะให้มันคล้อยตามเหมือนบทกลอนบทกวีนึกออกไหม
อืม ใช่
ดังนั้นอย่างน้อยๆจะร้อยแก้วร้อยกองมันต้องมีสัมผัสกัน
อือฮะ
ซึ่งพอเพลงแปลงเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ในเฉพาะเจาะจงที่ต้องเป็น BNK หรือเป็นแบบ CGM นะไม่ใช่นะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเพลงเกาหลีอะไรที่เราแบบซื้อลิขสิทธิ์เขามาเป็นเวอร์ชันไทยเป็นปัญหาอันนี้หมดลูกเพราะว่ามันทำให้อัตลักษณ์ภาษามันยากที่จะสละสลวย
อืม อืม
พอมาเป็นอันเนี้ย
อืม
ที่เป็นมะลิเนี่ยเป็น original song สำหรับฉันฉันเลย ถูกอัตโนมัติเลยว่ากูจะโฟกัสเนื้อเพลง
อืม
ไหนมาฟังซิว่าเนื้อเพลงมันคืออะไร
อืม
ไหนมาฟังซิว่าคุณจะสื่อสารอะไรกับเรา
อืม แล้วเป็นยังไงล่ะ
กูก็น้ำตาท่วมหน้าเลยจ้ะอีดอกงงมาก
อืม
คือในส่วนของ MV น่าเอ็นดู
อืม
แต่ ก็ไม่ยากเกินเดา
อืม
คุณทำ contemporary
อืม
คุณ ไม่ว่าชุดละ
อืม
ไอชุดสีฟ้ามันจะถูกครอบด้วยความเป็นญี่ปุ่นแค่ไหนไม่ว่ามันจะเป็นกิโมโนอะไรแค่ไหนแต่เมื่อมันมาอยู่บนผืนมันถูกผลิตด้วยชาติพันธุ์นั้นๆเช่นเดียวกันไทยเราไม่ใช่ชาติพันธุ์เดียวค่ะที่ซื้อลิขสิทธิ์ของ
อืม อืมอืมอืม อืม
AKB ไปทำหลายชาติมากค่ะในโลกนี้ไม่ใช่แค่ในเอเชียด้วยในโลกเลยเพราะแบบหลายประเทศมากที่ซื้อไปดังนั้นเขาต้องมีการผสมอัตลักษณ์
ใช่ อืม ใช่ อืม อืม
ใช่คงต้นฉบับให้มีความคาวาอี้ให้มีความน่ารักในฉบับของญี่ปุ่นไว้แต่ต้องยัดอัตลักษณ์ของตัวเองลงไปแน่นอนอยู่แล้วซึ่งอันเนี้ยสวยงามตามท้องเรื่องไม่ยากเกินเดา message เนื้อเรื่องในเนื้อ
อืม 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 เนาะ อืม
MV ก็เพื่อนคนนึงเกิดสะดุดบาดเจ็บไม่อาจทำตามฝันนั้นได้แต่ก็มีเพื่อนอีกหลายคนที่คอยประคองช่วยกันผลักดันเป็นกำลังใจฉันจะอยู่กับเธอตรงนี้ฉันจะอยู่ข้างๆลำก็ลำไปด้วยกันเธอเจ็บฉันรู้แต่เราจะสู้มันไป
อืม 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 ช่วยกันผลักดัน อืม อืม อืม
เพลงมันเป็นในลักษณะนั้น message มันให้มันเป็นกำลังใจ
อืม อืม
อันนี้คือในส่วนของ MV ไม่ติดอะไรในความเป็นคาวาอี้คุณญี่ปุ่นได้สมใจมากติดอยู่ถ้าจะติดก็นิดเดียวเหมือนเดิม 0.001 ตาลายชิบหาย
อืม อืม อืม
อย่างที่บอกว่าให้บังเอิญว่าไม่ได้รู้จักใครเป็นการส่วนตัวนอกจากลีนะที่มาจาก BNK48
อืม
ฉันสายตากูก็จะส่องอยู่แต่ลีนะกูอยู่ไหนวะลีนะกูอยู่ไหนวะลีนะกูอยู่ไหนวะ
อืม
คนอื่นฉันก็จะตาลายบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
ไม่ใช่แค่วงไม่ใช่แค่CGM48
ก็วินเคด้วยอะ
BNK กูก็ดูแต่เชอปาง <laughs> นึกออกมาดังนั้นอย่ามาว่าแม่ว่าแม่จำไม่ได้จำไม่ได้ลูกเนาะเยอะขนาดนั้นก็จะไปนั่งจำตาได้
อืม
อันนี้คือสำหรับฉัน
อืม
มุมมองในมุมมอง MV ของเธอก่อนเพราะเธอยังไม่ได้ดู MV แต่เธอมาฟังเพลงแล้ว
อืม
งานพูดในเรื่องของ MV ก่อน
จ้ะ
แต่เพลงเราจะได้ไปพร้อมกัน
ก็คือ MV ก็ ตอนแรกคิดว่าอาจจะมีในเรื่องเยอะกว่านี้อืมในเนื้อเรื่องน้อยมากเลยสำหรับฉัน <laughs> แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ติดเพราะว่าฉันชอบน้องเขา แล้วก็โฟกัส
เธอจะให้เนื้อเรื่องมันมากมายอะไรนักเหรอ
ฉันก็เข้าใจเพราะว่าคือถ้าเต้นก็เยอะอะไรก็เยอะด้วยเนาะอืม
ใช่มันเยอะไปหมด
ถ้าเกิดว่าแบบมีเนื้อเรื่องเยอะกว่านี้อาจจะ
อันนี้มีกี่คน
อะไรนะ
CGM48 มีกี่คน
CGM48 กี่คนวะ
จะรู้ไหมคะ
ถ้าจำไม่ผิดนะเบื้องต้นน่าจะมีแค่28คน ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ
อืม
เธอใช้คำว่าแค่
ก็
28เนี่ย
เธอดูบินเคก่อนตอนนี้มีประมาณ40 50ได้อะ
ก็อย่าโทษแม่ที่แม่จำแคปเชอร์ได้คนเดียว นึกออกปะมันเป็นอย่างนั้น
อืม
มันเยอะมากอะต่อ
ไม่เยอะตอนจริงๆเขากะว่าจะเอา30นะแต่เหมือนดูตอนที่เขาแบบเรียลิตี้ของเขาอะแล้วแบบมีคนลาออกไปอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่เพลงเนี้ยมันก็อยู่ประมาณ12 10 12 14คนต่อหนึ่งซิงเกิลอยู่แล้วไงมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดอยู่ดีอืมก็ประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง
ก็ยังตาลายอยู่ดี ก็ยังตาลายเหมือนเดิม
อืมซึ่งเพลงเนี้ยคือ
อ่ะ
center หลักเนี่ยมันจะเป็นน้องคณิ้งไง
อ๋อ
อืมซึ่ง MV อื่นเขาจะเป็นแค่รองเพราะว่าตอนที่แบบท่าเต้นอ่ะมันจำหน้ากันได้นะแต่พอมวยผมขึ้นไปหน้าเหมือนกันหมดเลย
อย่ามวยผมอีก
ฉันจำได้แค่สีตาคนเดียวเพราะฉันชอบสีตา
คุณแม่เวียนหัวเหลือเกิน
กับลีนะลีนะก็จำได้
อย่าม้วนผมกันเยอะแยะคุณแม่งง
อืมเชื่อไหมมีออมอยู่ในนี้ด้วยแต่เราก็ดูไม่ทันเว้ย เรามองไม่เห็น
ก็บอกแล้วว่าฉันจำหน้าได้แต่ลีนาฉันก็โฟกัสแต่ลีนา
อืมเพราะลีนะก็เอาจริงๆก็แอบเด่นอยู่นะขนาดมีท่อนออกมานิดนึงอืม
อ่ะ ใช่ ฉันว่าตำแหน่งหน้าที่ความเป็น
อืม
manager ความเป็นผู้จัดการของเขาเป็นเหมือนมาสคอตอ่ะเป็นเหมือนมาสคอตของวง
อืม อืม อืม
ว่าเป็นภาพจำว่า
อืม
จะมีมากมีน้อยแต่ต้องมีนึกออกปะ
อืม
และอันนี้ก็คือในส่วนของภาพในส่วนของ
อืม
MV ที่ถ่ายทอดมาเวอร์ชั่นของเนื้อเพลงบ้าง
อืม
เซอร์ไพรส์
ฉันชอบมากฉันฟังแบบ คือตัวเพลงฟังในจุกนะที่มันปล่อยออกมาแบบหลายรอบมากอ่ะ
เนื้อเพลงความหมายดี
อืม
ไม่คิดว่าตัวเองจะน้ำตานองหน้า
อืม
เพราะรู้สึกว่ามันสดใส
อืม
แต่พอตาม
ก็เริ่มอิน
พอเนื้อเพลงเข้าหู
อินเสียง อืม
พอตามเนื้อเพลงไปแล้วคิดตามเนื้อเพลง
อืม อืม
โอ้โห ได้อยู่เหมือนกันนะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ย ฉันเคยเกิดความรู้สึกเนี้ย
อืม
กับ365วันกับเครื่องบินกระดาษ
แต่นั่นคือเพลงช้านะ แต่นี่คือเพลงเร็วนะเธอ
ใช่ อันเนี้ยฉันจะบอกเลยว่าเอาดนตรีอันแสนสดใสมาหลอกกู
อืม
คือเนื้อเพลงไม่ได้ดีฟ
อืม
แต่เขากำลังพูดเปรียบเปยอุปมาอุปไมยไปกับคุณค่า
อืม อืม อืม
และความงดงามของเราเปรียบไปได้ดัง
อืม
มะลิ
อืม
ดำรงรักษาคือถ้าใครร้อยพวงมาลัยร้อยพวงมาลัยไหมลูก ถ้าใคร เคยกรองมาลัยกรองมาลัยดอกไม้คุณจะรู้ว่ามะลิเนี่ยบอบบางชีพหาย
อืม อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
อืม
แล้วเขาเอาตรงเนี้ยมาเปรียบกับคนมาเปรียบกับเราอันนี้อาจจะเปรียบกับเพื่อนหรือเปรียบกับอะไรว่า
อืม เปลี่ยนกับวงนั่นแหละ
เปรียบกับวงว่า
อืม
เฮ้ย จงเห็นคุณค่าคุณเป็นเพียงมะลิดอกเล็กๆก็จริง
อืม อืม
แต่เมื่อคุณรวมมะลิหลายๆดอกรวมกันอ่ะมันก็กลายเป็นพวงมาลัยหนึ่งพวง
ก็นี่ไงท่อนเนี้ยที่มันทัดมากอ่ะ
แล้วพวงมาลัยอ่ะ
อืม
พวงมาลัยคือ symbolic คือสัญลักษณ์ของความดีงาม
อืม อืม
เพราะคนไทยหรือคนเอเชียเรานิยมกลองดอกไม้กลองมาลัยเพื่ออะไร
อืม อืม อืม
บูชาพระ
อืม
พิธีกรรมทางศาสนา
อืม
ตอนฟังนะ
อืม
หูก็ฟังเก็บรายละเอียดแล้วตามเพลงแต่ในหัวฉันคิดถึงอะไรรู้วะ
อืม อะไร
ฉันนึกถึงมาริลา
อุ้ย
หนังเรื่องมาริลา
ที่พี่เวียกับ
ที่พี่เวียกับพี่โออนุชิตเล่น
โออนุชิตอ่ะ
ก กับมาลัยสามชายโอ้โหตายห่าเคยดูไหม
แรงไปไหม
ไม่ เพราะในห่วงฉันรู้สึกมันมีท่อนหนึ่งของมาลัยสามชายไม่ยอมมัวหมอง
อืม
พอฟ้ามัวหม่นอ่ะฉันยังมั่นคงซื่อตรงทำนงศักดิ์ศรีอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
อารมณ์เดียวกันเนี่ยให้อารมณ์เดียวกันเลยคือ
อืม
แล้วยิ่งภาพที่ น้องฉันว่าน่าเป็น center ไอ้น้อง center นั่นแหละ
อืม
ที่ขาเจ็บอะแต่ยังพยายามจะลำยังพยายามจะฝึก
อืม อืม อืม
แล้วตัดไปที่เพื่อน
อืม
ที่มองแล้วแบบ
ช่วยกัน
สู้
อืม
เอาไปด้วยกันเนี่ยเพื่อนยืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม อืม
ทำก็ทำไปด้วยกันลำก็ลำไปด้วยกัน เจ็บก็จะชะลอรอกัน
อืม
พอรอเธอหายเจ็บเธอก้าวไหวไปต่อ
อื
มันยิ่งท้าใจว่าแบบ
ม
โอ๊ยรู้อีกทีโอ้น้ำตากูถึงนี่แล้วค่ะ น้ำตาฉันถึงนี่แล้วค่ะ
ก็นั่นแหละก็เหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกว่าเราไปฟังเพลงก่อนเพราะว่าอยากฟังตั้งนานแล้วก็เลยไปฟังเพลงก่อนก่อนจะมาดู ก็
ท่อนฮุกอ่ะท่อนฮุกอ่ะเขาพยายามใส่ความสดใสลงไป
น้ำตาหรือน้ำตาริน อืม อืม
ท่อน A ท่อน B อ่ะ
อืม
อูเอาเรื่องนะเอาเรื่องเลยคือเนื้อหาเพลงอ่ะ ลองไปหามันทำให้เราแบบดีมายกลับมาถึงตัวเราได้เหมือนกันนะว่าบางทีอ่ะ
อืม อืม
ลดทอนคุณค่าตัวเองหรือเปล่า
อืม
ไม่เห็นคุณค่าตัวเองหรือเปล่า
อืม
กดคุณค่าตัวเองหรือเปล่า
อืม
มองตัวเองต่ำกว่าที่จะเป็นหรือเปล่า
อืม
รักตัวเองน้อยลงหรือเปล่า
นั่นไง
และเคารพตัวเองไม่มากพอหรือเปล่า
อย่าพูดเดี๋ยวฉันจะร้อง
นั่นคือเมสเสจที่ฉันได้จากเพลงมะลิ เขากำลังจะบอกเราแบบนั้นจริงๆซึ่ง
อื ม
ในขณะวันที่เราอาจมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายระหว่างเราทั้งคู่ดังนั้นถ้ามัน emotional มันจะเยอะแยะเนี่ยเด็กๆลูก คุณแม่เนี่ยก็จะบอกเลยว่าเข้าใจคุณแม่เถอะนะคะเข้าใจคุณแม่ก็เข้าใจพี่บอยมาจังด้วยเพราะว่าในวันที่เราอัดวิดีโอเนี่ยวันที่เราอัดคลิปเนี่ย
อืม
เราต่างทั้งคู่ผ่านอะไรกันมาเยอะ ผ่านอะไรกันมามากมายนะคะซึ่งเกินกว่าที่หนูจะจินตนาการแน่นอนบอกเท่านี้
อืม
นะอ่ะ มีอะไรเสริมอีกเอาร้องจริง <laughs> กูตายห่าแล้วทำไงแล้วทีนี้2 ล้านใน1 สัปดาห์
เอาจะบอกนะว่ามันไปเร็วอยู่นะเพราะว่าถ้าเทียบจากเพลงแรกของ
ปัวมากค่ะ
CGM อ่ะมันเป็นเพลงที่ เชียงใหม่106อ่ะเอออันนั้นน่ะมันก็ยังไม่เร็วขนาดนี้เพราะถือว่าเพิ่งเปิดตัว
ไม่ใช่ทุกคนเป็นคนเชียงใหม่
อืม
ไม่ใช่ทุกคนเป็นคนเชียงใหม่
แล้วก็ล่ำลองอยู่ทุกวันว่าทำสักทีเถอะอยากดูMV แล้ว
ใช่ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ MV เพลงมะลิเนาะของ
อ่าฮะ
CGM48 นะคะเป็นวง
อืม
น้องสาว
น้องสาว
ของ BNK48 นั่นเองนั่นแหละกูงงเหลือเกิน
ซึ่งเราจะบอกว่าวงน้องสาวเนี่ย มีแค่ญี่ปุ่นนะกับเมืองไทยนะ ที่ต่างๆอินโดอะไรไม่มีนะ
เขาก็จะมีแค่วงหลัก
ก็จะมีวงหลักวงเดียว
วงหลักแค่วงเดียว
มีเมืองไทยนี่แหละที่มีวงน้องสาว
ใจนะเนี่ยขึ้นเหนือไปเปิดเหนือแล้วใช่ป่ะ
อืม ไปใต้เหรอ
สนใจใต้ไหม
เฮ้ย
ภูเก็ต48อะไรเงี้ย
อุ๊ย
สนใจป่ะมันจะได้เป็นสามเหลี่ยม
อืม
ไม่ใช่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้านะมันจะเป็นสามเหลี่ยมทองคำใช่เพราะญี่ปุ่นเปิดทุกโอ้โห
เพราะญี่ปุ่นเขาเปิดทุกภาคเลย
เยอะไปหมด
รอดูก่อนรอดูก่อน
น่าสนใจนะน่าสนใจแต่
อืม
<laughs> คงหนูรู้นั้นต้องมีน้องมันไม่คุณแม่แค่นี้คุณแม่ยังจำไม่ได้ทุกคนเลยแล้วจะไปเปิดอีกเหรอแล้วคุณแม่จะจำได้ไหมล่ะกูงงมากอ่ะเมาส์มอยก็ตามนั้นฉันรู้
อืม ไม่เป็นไร อืม
เธอคิดฉันรู้เธอคิดแบบนั้น
อืม
นะคะก็จบไปแล้วก็
อืม
อย่างที่บอกว่าตัวดีงามตามท้องเรื่องทั้งตัว MV ส่
อืมไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกเพราะว่าเห็นกันอยู่แล้วอืม
วนเนื้อเพลง ส่วนในส่วนของเพลง
อืม
Original Song นะคะความปัวปังของ Original Song เนี่ยมันไอ้นี่อยู่แล้วและสิ่งที่มันทัดใจเราสองคนที่สุดคงเป็นเรื่องของเนื้อหาและเมสเสจที่เขาส่งมาให้นั่นแหละที่
เนาะ อ่า
มันไอ้นี่จริงๆว่ะมันไม่ใช่เล่นๆนะ
เธอต้องหยุดพูดแล้วล่ะไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะลองอีกรอบ
บ้าบอคอแตกมากอ่ะก่อนจะไปค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์
ก็แชร์นะ
และกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาด
อืม
คลิปใหม่ๆของเรานะคะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้จะพยายามด้วยความที่อย่างที่บอกว่ามันเกิดเหตุการณ์มากมายระหว่างเราทั้งคู่นะคะเกิดเหตุการณ์ที่เราต้องจับมือกันแน่นๆประหนึ่งผัวเมียแล้วตอนนี้โอ้โหตายค่ะเพื่อที่จะฝ่าฟันกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราทั้งคู่ไปนะคะอาจมีขลุกขลักบ้างช้าบ้างเร็วบ้างไม่เป็นเวลาเนาะก็อย่าว่ากันนะจ๊ะก็
อืม อืม อ่าฮะ อืม อืม อย่าเลิกติดตามเรานะติดตามเรื่อยๆนะ
อย่าเพิ่งเลิกติดตามนะติดตามก่อนยังทำอยู่นะคะยังไม่ไปไหนค่ะ
ติดตามกันนะยังทำอยู่
บอกแล้วว่าถ้าได้ดีและไปได้ดีและสามารถมีกินมีใช้จากการทำตรงนี้ก็ไอสิ่งที่ทำอยู่กันทั้งคู่ก็คงจะเลิกและก็กลับมาทำนี่อย่างเต็มตัวถ้า
อืม อืม จะทำบ่อยขึ้นนะถ้าแบบ
ใช่ถ้ายิ่งสนับสนุนให้เราไปถึงเป้าหมายเนี่ยบอกเลยนะคะว่า
ได้เยอะๆดันเยอะ
คลิปออกทุกวันอะบอกก่อนโอ้โหอะไรขนาดนั้นอ่ะวันนี้ไปแล้วค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะกับแทะโลม
ๆใช่ ครับ อืม Channel จ้า
วันนี้ไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้
<laughs> ร้องไห้ต่อ